Map Map Murder Mystery ทู นั่นเองค่ะ อันนี้ Roblox นะ อันนี้ นี่ อันนี้เราก็จะมาเล่นกันแล้วนะ แต่เราต้องรอก่อน ต้องรอก่อน เดี๋ยวเราไปใส่ชุดก่อนนะ เฮ้ยทุกคน มันเราซื้อมาแล้วอ่ะ แต่มันไม่โหลดให้เราอ่ะ เนี่ยเราซื้อ เฮ้ย เปลี่ยนนี่หว่าทุกคน เฮ้ย ไม่เป็นไรค่ะ ไปซื้อใหม่ได้ อุ้ยมันเปลี่ยนหลายอันเลยทุกคน ถ้าใครเคยเล่นก็บอกด้วยนะ ว่าทำไมชุดเราซื้อมาเยอะแล้วแต่ทำไมมันไม่โหลดมาใส่ชุดให้เราอ่ะ ใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะ มาเขาเริ่มเล่นกันแล้วค่ะ ผู้บริสุทธิ์ รายการ อันนี้คือตัวละครเรานะ เริ่มเล่นกันเลยค่ะ เฮ้ย ตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอ่ะ หนู นี่ด่าอะไรอ่ะทุกคนเราไม่เคยเล่นเลย ด่าอะไรอ่ะ เหมืองเหรอ ทุกคนด่านเหมือง สวยอ่ะ ด่านเหมือง แต่เราชอบสีชมพูนะ อะไรอ่ะ นี่อะไรอ่ะ กดไม่ได้ด้วย อันนี้เราต้องไปดูด้วยนะว่าใครเป็นฆาตกร เฮ้ย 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 ต้องไปทางไหนอ่ะทุกคน อยากออกไปอ่ะ
อะไรไม่รู้ แต่ว่าผมนั้นเป็นผู้ชนะ ว้าว
บรึ้งบรึ้งบรึ้ง
ไม่รู้ ไปแล้วครับหลอนว่ะอย่าลืมกดติดตามด้วย
เฮ้ย คน ดูสิ เอ้า
เอส เอส พี ที่แสนสงบแต่วันนี้ทุกอย่างได้ลุกเป็นไฟ
<laughs> เดี๋ยวเรามาซื้อของต่อกันเลยค่ะ อันนี้สวยนะ ซื้ออันนี้เลย เนี่ยทุกคนเราซื้อเนี่ย ไม่มีเลยอ่ะ อันนี้ดีกว่าทุกคน เอาไหนดีคะ เฮ้ย อันนี้ก็สวยนะ เราซื้อเปลืองเงินมาก <laughs> แล้วเราจะเอาไหนดีอ่ะ เฮ้ย นี่ก็สวย อันนี้คือเราเปลืองเงินมากเลยนะทุกคน มันเปลี่ยนตัวละครอ่ะเฮ้ยเนี่ยทุกคน เอาจริงดิ เราอุตส่าห์ซื้อมันไม่ให้อ่ะ ขอเป็นเธอะนายอำเภอทุกคนนายอำเภอ เราไม่รู้เราจะเก่งหรือเปล่าอ่ะ ไปกันค่ะอันนี้มันให้ทำอะไรเนี่ย เออ ฆาตกรคือใคร ต้องแอบเอาไว้ก่อนนะว่าเราเป็นนายอำเภอ ทุกคนใครอ่ะ เย้ ชนะแล้วค่ะ นายอำเภอชนะเฮ้ย ไม่ตรงปกแสดงว่าเขาซื้อมันจากตรงเนี้ย ดูดิมันกำลังโหลดทุกคน ทำไมของเรามันไม่ได้อยู่คนเดียวอ่ะของทุกคนได้ไหมช่วยบอกหน่อยนะถ้าใครเล่นเกมนี้ ดูดิ โอ้โห อันนี้คือร้านโรบักนะคะ อยากเป็นอ่ะ นายอำเภออีกแล้วทุกคน นี่นายอำเภอซ้ำสองเลยนะคะไม่รู้จะชนะหรือเปล่าแต่ต้องไปก่อนอ้าว <laughs> ทางกัน เราไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะ
ผมเป็นซามูไรครับ
ใครเป็นน่ะทุกคน
ผมเป็นซามูไรคุณนั่นแหละน่าสงสัย
เฮ้ย ใครเป็นน่ะ ใครเป็นน่ะ อยากยิงแล้วอะแต่ไม่มีอะ เฮ้ย เสียงมันอยู่ใกล้อะ เฮ้ย มันแอบอะทุกคน มันแอบ ฆ่าไม่ทันอะ งั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปเจอกันคลิปหน้านะคะ